พากันมาดูรถไฟจ้า
ยืนตรงนี้ยืนไม่ต้องเกาะก็ได้
อะไรจูดูรถไฟเหรอครับ
นั่งตรงพุงพ่อ
ดูอะไรครับ ดูรถไฟเหรอ โซจูมาดูรถไฟครับทุกคน
ปูนปูนอะไร ปูนปูนฉิบฉะ
มาสิครับ รอก่อนกำลังมาเนอะ รอดูรถไฟกันครับ
พุงพ่อมา พุงพ่อ ก็ ไม่ต้องจับหรอกลูกนั่งตรงพุงพ่อก่อนให้จับเดี๋ยวรถไฟมารถไฟนี่ไงร้องไงปูนปูนจิกชักจิกชักจิกชักมาแล้ว
เราจูรอดูรถไฟ มาแล้วเหรอ
ไฟมาแล้ว
รถไฟมาแล้วทุกคน
จอดรอสถานีแล้ว
พาโซจูมาดูรถไฟ
ไม่ต้องเกรงหรอกลูกเดี๋ยวเจ็บมือ
<laughs> อาปาป๊าอาปาป๊าเกาะอยู่ไง ป๊าเกาะอยู่
หาย
มายัง
ปูนปูนโบกมือก่อน
<laughs> เสียงเงยเสียงเงย
อุชาอุชา
ใส่ฉาก รถไฟจุดจักรรถไฟจุดจักร รถไฟทำไมนะล้อมันหมุนหมุนหมุนเหรอ ฮะ พิงพ่อเดี๋ยวพ่อเกาะอยู่
เดี๋ยวมีน่าจะมีสองขบวนมั้ง
รถไฟ
น่าจะมีตรงนู้นหลีก น่าจะรอหลีก
รอรถไฟ เราอยู่สถานี ตลิ่งชัน
ทางตลิ่งชัน
ชุมทางตลิ่งชัน
นู่นป้ายอยู่นู่น
เดินทางตลิ่งชันฮะ
น้องขี่ขอบ
ใช่ป่ะ
ใช่
เสียงเครื่องบิน <laughs> แม่นึกว่าเสียงรถไฟเสียงเครื่องบินนั่น
อยาก
เสียงเครื่องบิน
ป่ะน้องเห็นเครื่องบินป่ะ อยู่ไหนวะ
<laughs>
เครื่องบินอยู่ไหนวะ ไปแล้วเหรอ
แม่ก็นึกว่าเสียงรถไฟ
ไปแล้ว
เหลือเครื่องบินลูก
เดี๋ยวใจเย็นๆก็มา
เดินเล่นกันนะ รอรถไฟใช่ปะครับเออ <laughs> รอรถไฟเด็กเด็กรอรถไฟด้วย รถไฟร้องไง ปูนปูนจึกจัก ฮะ ครับ ได้เดินได้ครับค่อยๆ เดินกลับไปหาป๊าป๊าดิ เดินกลับไปหาพ่อ เดินบนนั้นไปหาพ่อ รออะไรอ่ะเดี๋ยวก็หล่นนั้นอ่ะ หล่นมา ไม่หล่นค่อยๆเดินนะครับ เดินไหวไหม จูเดินไหวไหม ค่อยๆเดินนะครับ <laughs> ระหว่างรอดูรถไฟ ใหญ่มาก
อะไรใหญ่มาก
รางรถไฟจูเห็นรางรถไฟไหมครับ อันนั้นคือรางรถไฟนั่นน่ะที่จูเห็นนั่นมันคือรางรถไฟ สำหรับถนนของรถไฟลูก
มายัง
เห็นเปล่าอย่าออกไปนะอย่าออกไปนะ จูเห็นรถไฟไหม
ที่ยืนตรงนู้นนะ
ไม่เห็นเลยอ๋อเดี๋ยวมันจากทางนู้นไปนี่
ไม่ทางนู้นไปนี่รถไฟอภิวันเหรอ
บายบายยัง เห็นรถไฟเปล่า
อยู่ตรงนี้นะ
มาแล้วครับรถไฟมาแล้วครับ
เย้ เย้ บ๊ายบาย จอดจอด
จอดจูไหมนะจูเห็นไหมนะจูเห็นรถไฟแล้วนี่
จอดจอด
รถไฟมาหาจูแล้ว
จอดจอด
จูเห็นรถไฟไหม ใช่ เห็นไหมครับ
จอดจอด ว้าเขาลงกันแล้ว
น่ะเขาลงฝั่งนู้นลูกรถไฟ เห็นปะจูเห็นรถไฟไหม เขามีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะ ไม่เข้าไม่ได้นะครับ ดูได้เฉยๆนะ ดูได้เฉยๆนะ นี่รถไฟเต็มเลย เห็นไหมครับ
ไป
มีรถไฟเต็มเลย
ไปลูกไป
ใช่ครับบ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบาย ไปเว้นไหมเนี่ย จะไปเว้นหรือจะอยู่นี่
เดี๋ยวพ่อเอาเว้นมาล่อ
ไปเว้นหรืออยู่นี่
พ่อเอาเว้นมาล่อ
ไม่เข้าเข้าไม่ได้เขาปิด
<laughs> โทรหาใคร อ่ะนั่งนั่ง หนึ่งสองสาม
ขึ้นได้เปล่า
แล้วได้อยู่นะ มาแล้วจูรถไฟฉึกช่าง
นี่ไฟเมื่อกี้แหละ
รถไฟฉึกช่าง รถไฟโทมัสมาแล้วบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายยัง บ๊ายบาย หมดแล้ว
เมื่อกี้ เมื่อกี้คนขับเขา bye bye ด้วยนะเออจูไม่เห็น
เหรอ เมื่อกี้คนขับเขาบ๊ายบายจูด้วยเหรอ
เออ คนขับเขาเห็นเด็กไงเขา bye bye
<laughs>
ไป
บ้าแล้วก็จะบ้านดูรถไฟเป็นไงครับจู
สนุกไหม
ไหนหันมาหันมา
บอกแม่ได้สนุกไหม นี่น้องมาทำอะไร
ดูรถไฟ
สนุกไหม